อร่อยทุกโต๊ะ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  วันนี้นะครับเราจะมารีวิวของกินของดีที่ Walking Street คลองหกนะครับ โดยกติกาของเราคือเราจะแบ่ง ทีมละ สอง คน โดยแต่ละทีมจะมีงบ สองร้อย บาทนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าในตลาด Walking Street คลองหกจะมีอะไรน่าสนใจ ก็พร้อมกันแล้วไปกันเลย
อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขน
นี่ร้านผัดไทยที่อร่อยที่สุดในย่านคลองหกรอดูว่ามันน่ากินยังไง ต่อไข่แล้ว ผัดไทยกุ้งสดห้าสิบบาทมาดูกัน แกะไม่ออก แต่มาดูเรื่องรสชาติกัน อืม ร้อน รสชาติบอกเลยว่า เหนียวนุ่มหนึบ เหนียวนี่แบบหนังยางเหนียวแบบที่เหี้ย เราเล่นเราเราเล่นอร่อยอร่อยอร่อย ร้านผัดไทยหอยทอด Rmutt มากินกันนะ เดี๋ยวไปดูร้านต่อไป อย่างละชิ้นเลย อย่างละชิ้น ครับ อันนี้ร้านอะไรครับพี่ พิซซ่าเตาถ่านสิบบาท ลองมาอุดหนุนก็ได้น่ากินมากราคาไม่แพงสำหรับคนชอบกินแป้ง รู้ว่าคำแรกเป็นยังไง
อันนี้น่าจะเป็นฮาวายเอียนนะ
อืม
อืม
เหนียว
อร่อยมากครับ อร่อยมากเลยอร่อยมากเลย อร่อยมากเลยอร่อยมากเลย แป้งเขาอร่อยมาก อ่ะพี่กายพี่หยีกิน
โอ้โอ้ อืม รีวิวนะ สิบบาทถือว่าคุ้มมาก อร่อยกรอบ ให้ไส้เยอะ น้ำเปล่าเลย ผมมาดูร้านลูกชิ้นลูกชิ้นจัมโบ้ที่น่ากินที่สุดที่นี่ ขายยังไงครับ
ไม้ละยี่สิบห้าบาท มีหมูกับเนื้อ อันนี้ของสามชุกตลาดร้อยปีสุพรรณ ยิงตรงมาจากสุพรรณทุกวันจ้ะ
จริงเหรอครับ
นี่
พี่ต้องกลับไปสุพรรณไปเอามาขายอ่ย่างนี้ทุกวันเลย
ใช แต่นะแต่พี่มีร้านใหญ่อยู่ที่เซฟวันโกนะ
อ๋อ
อ่า อันนี้เป็นอีกสาขาหนึ่งที่แตกออกมา น้องๆเรียกหา
โอเคครับเดี๋ยวไปซื้อเทปวันกูไป
ได้ ไม่มีปัญหาจ้ะ จากสโลแกนร้านพี่ก่อน
ไหน ลูกชิ้นจัมโบ้ อะไรอ่ะ
แหกปาก
แหกปากเนื้อแน่นน้ำจิ้มรสเด็ด
ใช่ ถ้ามาร้านนี้ต้องแหกปากกินอย่างเดียว
นี่อีกหนึ่งร้าน ที่เขาบอกว่าต้องแหกปากกินเรามาดูกัน จะใหญ่ขนาดไหนกันเชียว โอ้เจ็บร้อนในฮะด้วย ใหญ่จริง ปัญหาคือกินทั้งลูกไม่ได้เจ็บร้อนหน่อย อร่อยมากครับพี่ ขอบคุณครับ
อันนี้พี่ท้าให้กินลูกลูกเดียวหนึ่งคำแล้วเดี๋ยวพี่แถมให้อีกไม้หนึ่ง คำเดียวลูกเดียว
ผมเหรอให้น้องกินให้ผมเจ็บร้อนในอ่ะ
งั้นงั้นผมเอง
ได้ให้น้องกินก็ได้ใครจะตัวแทนช่วยพี่เขา เอาลูกเดียวนะลูกเดียวในหนึ่งคำนะ
ดูครับ ที่เขา challenge มา ผมจะทำให้ดู
เป็นไงบ้างอร่อยไหมคะ เอาไปไม่พูดกับพี่อ่ะ พูดกับพี่ก่อนแล้ว
ก็จบไปแล้วนะครับ ทีมผมซื้อมาหนึ่งสองสามอย่างก็หมดเงินไปประมาณ สี่แสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ไม่ถึงเราใช้ไม่ถึงขนาดนั้น มันยังอยู่ในงบสองร้อยอยู่เดี๋ยวไปดูคนอื่นกันต่อว่าเขาจะซื้ออะไรกันบ้าง
มาดูกันนะคะว่าทีมเราจะใช้เงินในงบสองร้อยซื้ออะไรกันบ้าง ร้านกุ้งเต้นนะคะมาดูกันว่า จะอร่อยไหม
ถ้าเห็นน้องเต้นเลยพักเดียวน้องก็ตายนะครับ ต้องทำไว้อย่างนี้เขาถึงจะอยู่ได้นาน
ได้แล้วค่ะ ก็ได้แล้วค่ะกุ้งเต้นในราคาห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
จะโดดใส่หน้าไหมเนี่ย เนี่ยครับ
อร่อยชัวร์ อร่อยแน่เลยอ่ะ
ผมไม่เต้นเลย อร่อยครับ อร่อยครับ
เอาไปตาหนู อะไรนะ อืม อะไรนะ อืม อร่อยจริง อร่อยมาก อร่อย
นะครับ กุ้งเต้นลุงเก่งครับ วอล์กลั่นมงคลครับ หรือลุงหนวด ร้านเดียวกันใน TikTok ครับ
เนื่องจากไฟเรามีปัญหานะคะ เราก็เลยต้องมาพากกันค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นร้านไอติมค่ะ สามสิบห้าบาทได้เยอะมาก เราจะมาลองชิมกันแล้วนะคะ เอาเลยงำ อร่อยมาก ไม่หวานเกิน ช็อกโกแลตกับวานิลาเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปร้านไหนมาดูกันเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาซื้อไส้กรอก ชุดละ สี่สิบบาทค่ะ เราได้ไส้กรอกมาแล้วนะคะ มาดูกันว่าจะอร่อยไหม ร้านนี้เด็ดที่ขิงดองนะคะ แนะนำทุกคนจริงๆ เป่าก่อนค่ะ มันร้อน อ้ำ อร่อยมาก ไม่เปรี้ยวเกิน แล้วก็ขิงดองร้านนี้เด็ดสุดๆเลยค่ะ กินของแซ่บๆกันแล้ว เราก็ต้องมาต่อด้วย น้ำหวานนะคะ ต่อไปเราจะไปกินน้ำตาลสดค่ะ แก้วใหญ่มาก แก้วละยี่สิบห้าบาทนะคะทุกคน อร่อยสดชื่น ไม่หวานมาก แล้วก็หอม น้ำตาลสดแบบสุดๆเลยค่ะ ขนาดเป้งบอกอร่อยยกนิ้วให้เลยค่ะ นี่นะคะ เราสองคนได้ซื้อของในงบสองร้อยครบแล้วนะคะ ไปดูกันต่อว่าทีมต่อไปจะซื้ออะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
อูมามิคิมิโนโตะโอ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 อิชิชินโนสุเกะเอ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 ะ
เอานะครับอันนี้พวกผมเป็นทีมที่สามแล้ว
ครับ อ่ะทีนี้สามครับผม
ทีมทีมที่สองนี่ซื้ออะไรไม่รู้ไม่ได้เรื่องเดี๋ยวดูทีมผมเดี๋ยวดูทีมผม
เออเดี๋ยวดูทีมผมดีกว่าว่าเราจะซื้ออะไร
ของอร่อยทั้งนั้นมาครับตามมา
คือวันนี้เราจะไปซื้ออะไรกัน คิดคิดคิดไว้ในหัวอย่าง
วันนี้เหรอ คิดในหัวแล้วว่ามีมีมีร้านเล็งไว้อยู่สองสองสามร้านนะครับ
เอา ก็คือมีร้านเล็งมาแล้วสองสามร้าน
ใช
มีร้านอะไรบ้าง
่ อ่า
ร้านที่หนึ่งยังไงร้านที่หนึ่ง
ร้านที่หนึ่งนี่ปิด
ปิดอ่ะร้านที่หนึ่งปิด
ร้านที่สองนี่ใกล้จะจบละ
อ่าโอเคร้านที่สองเอ้ยอะไร
มุกอะไรอ่ะ ไม่ได้เลย
ไม่ได้นะวันนี้ไม่ได้
ครับ ดูบรรยากาศครับสวยงาม
ครับผม
ขนาดฝนตกดูคนดูผู้คนดูผู้คนขนาดฝน ก็ใกล้เกินขนาดฝนตกคนเยอะขนาดนี้ แล้วถ้าฝนไม่ตกคนเยอะขนาดไหน
เออเออ
มาดูกันว่า ข่าวชื่อเสียงเรื่องลือบรรลือนามใครมาเอาเจ็ดของเรานะครับคือ Walking Street ของหก ดังสุดๆตอนนี้นะครับร้านแรกที่เราเลือกก็คือร้าน
ไป
ปลาไข่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่
ใช่
ปลาไข่ปลาทำไมไข่ก็เจ็บอ่ะดิ
รสเด็ดมาก อะไรวะบ้ากันเลยได้ไหมครับ
ครับผม
ราคาที่นี่ย่อมเยาวมากราคาแค่สิบบาท
สิบบาทนะชิ้นละสิบบาททุกคน
ผมบอกเลยว่า
นี่
วัยรุ่น
บอกเลยชิ้นเป้ง
ออฟฟิศอย่างเรานี่ควรซื้อในราคาอย่างนี้ ราคาถูกแต่รสชาติไม่ถูก
ๆครับผมโอ้โห สุดยอดเลย นี่เนาะ
ตังตังตัง
ตังอ๋อลืมโทษทีครับ ราคาเท่าไหร่ครับ โอ้โหผมคิดว่าราคาสามหมื่น
อืม
สามสิบ สิบบาทครับ
อ่าเรียบร้อยครับนี่ครับผมปลาไข่นะ
ที่กินเนี่ยหลับแล้ว
เนี่ยครับหลับแล้วนะเนี่ย ไข่บิ้งบิ้งครับนี่กินเข้าไปครับ หมอกเข้าให้
มามาตามผมละ
ผมบอกเลยว่า
เมื่อกี้
อร่อยมาก
คุณกินปลาไข่แต่ผมจะกินปูอัด
อ่า
ปูอัดดูครับดูเกล็ดดูเกล็ดขนมปังสีทองอร่ามมาดูว่าจะกรอบขนาดไหน
อืม
กรอบจัดกรอบแบบฟันฟันแตก กรอบแบบ อยู่คลองหกได้ยินเป็นคลองแปดอ่ะ
อืม
อร่อยมาก สมคำล่ำลือที่เคลมว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดอร่อยมากครับ
อร่อยมาก
เราไปร้านต่อไปกันว่าเราจะซื้ออะไรกิน นี่ครับร้านต่อไปร้านของผมครับผมเลือกเป็นร้าน มันเกลียวนะครับมันทอดเป็นมันทอด
มันเกี๊ยวนี่เหมือนมันเหมือนมันเกี๊ยวนะ
ไม่เหมือนครับมันแก้วนี่จะเป็นสีขาวแต่มันเกลียวนี่จะเป็นโปรตีนโปรตีนหน่อย
อืม
อะไรกันไม่รู้มันก็ยังชื่อเต็มอยู่เลยนี่จะมีทอดทำไม
บ้า อ๋อ
ก็ที่ผมเป็นคนไทยอ่ะมันผสมผสาน
อ๋อ อ๋อเนี่ยหนึ่งคืออะไร
onion ring คือ onion เนี่ยคือหอม
อ๋อ
wing นี่คือ
หอมหอมไงอืมดีนะไม่หอมจริง
คนนี้ปูมุกเก่งกันเนี่ยโอ้โหตั้งตับเลยไหมตั้งตับเลยไหม เอาครับมาเลือก อ่า เอาเป็นอันนี้ครับผมเมนูนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
มันฝรั่งเจียวครับ
มันฝรั่งเจียวนะครับดูสีสวยมาก
ลองกัดโชว์หน่อยครับ
ได้เลยครับ มันจะจืดครับ
ชอบ
ผมทำให้แม่ค้าหัวเราะผมก็ดีใจแล้ววันนี้
Okay.
เอาละครับ ดูดูดูครับ นี่ครับ การกินนี่นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ดูนะครับ
อืม
ตัดโดนไม้ อร่อยมากครับ ไม่เสียไม่ไม่เสียแรงที่แบบเล็งงานนี้ตั้งแต่ต้นคลิป อร่อยมากครับขอบคุณครับแม่ครับครับต่อไปร้านที่ผมเลือกก็จะเป็นร้านร้านนี้นะครับ
ครับ
เป็นร้านเคฟ เคฟเย็นนะครับ
เค้กกิน
ราคาถูกมาก ร้านประจำผมเลยร้านนี้ นั่นไงเอาแล้วครับแม่ค้าก็เอาแล้วด้วย
อ่า เดี๋ยวแม่ค้าก็เอาของเขาได้
เอาหมอยทอง
อ่า
เอาไผ่ทองสองครับผม แล้วก็โอริโอหนึ่งครับ
มีอะไรมีอะไร โลหนึ่ง
อะไรอีกนะสตรอเบอรี่หนึ่งครับ
มีสตรอเบอรี่แบบสำเนียงสตรอเบอรี่
ครับสตรอเบอรี่
นี่ครับ
นี่ครับ นี่ครับ ราคาห้าสิบบาท ตังทอนะครับ
นะครับ
ว้าย
อ่าขอบคุณมากครับ
ผมไม่มีจะกินแล้วนะครับ
ไก่
นี่ครับ นี่ร้านเคฟแม่ประนอม
Okay.
ใช่ไหมครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ อ่าร้านเคฟแม่การนะครับผม อันนี้จะเป็น เคฟ ไส้ฝอยทองนะครับ นี่ผมจะกินแบบอันมันอร่อยมากหวานน้อยแบบ
อืมอืม
เอาครับ
อืมอืมน้ำทิชชู่ครับ
อร่อยจัดครับ
อืม
ร้านนี้นี่ number one โอ้โหแนะนำเลยครับ นี่ครับติดต่อได้ เบอร์โทรครับนี่ครับร้านต่อไปเราเป็นร้านอ่าแบงค์น้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะครับ มันทุกหยดอร่อยหมดทุกแก้วนี่สโลแกนนะครับสโลแกน
อืม มันทุกหยดนี่เหมือนมันทุกเม็ดไหม
ไม่ไม่เหมือนน้ำมันมันถั่วน้ำมันก่อเก๊ะ อ๋อถ้านั้นเอาเอากลางเอากลางสองครับ
เอากลาง
ปั่นครับผม
กลางปั่น
ขอขอผมแก้วหนึ่งเป็นหวานน้อยครับเงาแก้ว สี่ครับดูครับแก้วน่ารัก
เนี่ย น่ารักปุ๊กปิ๊กอันเล็กนะฮะ
ไอ้ตรงนู้นผมเป็นหวานน้อย
โอ้โหเป็นหวานปกติครับผม
บอกเลยคนที่เครียดงานที่อะไรกินอันนี้แบบ คุณจะสู้งาน <laughs> เป็นน้ำมะพร้าวนะครับ ปั่นแล้วก็เป็นมันฝรั่งทอดเกรียวนะครับ
ครับผมเป็น น้ำมะพร้าวเหมือนกันครับหวาน
อ่ะอันนี้ของผมอันนี้ของผม
อ่ามั่วแล้ว
ของผมซื้อนี่ด้วยครับ เป็นเคสเย็นนะครับห้าสิบบาท
ผมเป็นนี่ปลาไข่ทอดครับแล้วก็น้ำมะพร้าวครับหวานปกติ
ครับผมอ่าวันนี้ก็
น่าจะประมาณนี้
อันนี้คือยังเหลือยังเหลือเงินไม่ไม่ถึงสองร้อยนะยังอร่อยขนาดนี้ก็ไปดูทีมต่อไปกันว่าเขาจะหาของอะไรได้ว่าผมหรือเปล่า ไปดูครับไป
ดูของกลุ่มเราแล้วไปดูว่าเราจะได้อะไรกินบ้างไปเร็วผม
ครับผม
ไก่สนุก
ที่ร้านไก่สนุกคุกฝุ่นนะครับผม เอ่อ ผมอยากได้คะ ได้อ่าเอาอย่างเอาให้ครบร้อยหนึ่งอะครับ เราลองมาชิมกันนะครับผม ลองมาชิมกันครับ
ชิมเลยดีกว่า
อ่ะ เอาหยิบเลย
เฮ้ยรุ่นนี้
เออหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
นี่ครับผม อืม
อืม อร่อยมากเลยครับผม กรอบนอกนุ่มในครับ รสชาติเข้มข้นมาก
ฟินแสงออกปาก
นะ
ฟินแสงออกปาก
แสงออกปาก
ฟิน
ฟิน
แสงออกปากอร่อย โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพี่ยายาคลองหกนะครับ เอาสองไม้ครับผม
ไม่หรอก
เอาเราเราแค่เราเอามาชิมเนี่ย นี้เราได้มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูเลยดีกว่า นี่ครับ
ไม้ทิ่มปากมึง
อืม สุดยอดครับผม อร่อยสุดๆนี่นะครับผมเมื่อกี้นี้เราเพิ่งไปสัมภาษณ์คนที่นี่มานะครับผมก็บอกว่า ร้านนี้อร่อยนะครับเป็นผัดไทย ผัดไทยร้านหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกันดูครับ เอาผัดไทยห่อหนึ่ง
บาท
สิบบาท
บาท
ใช่
โอ้ ลองดูลองดูลองดู
นี่นี่เราได้มาแล้วนะครับผมลองชิมดูเลยดีกว่าครับอุ้ย น้ำหกใส่
อร่อยครับ
อืม
หลบเขาหน่อยหลบเขาหน่อย
แต่ครับคำโตๆเลย
สุดยอดนี่คือ
ดีถูกต้อง
ดียังไง
อร่อยไหม
อร่อยมากๆก็ใครเหมือนเดิมใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาได้ครับผมร้าน
Okay.
ผัดไทยในก๊อฟนะครับผม แค่ห่อละสิบบาทเท่านั้นได้คนเยอะ
ก็เป็นไงบ้างครับกับคอนเทนต์ซื้ออะไรด้วยงบ สองร้อย ใน Walking Street คลองหกนะครับ ก็ดูครับพวกเราซื้อกันหลากหลาย ราคาถูก หมดแล้วกินหมดแล้ว
เอาไว้ที่รถ
ราคาถูกมากครับ มาเดินเยอะๆกันได้ของอร่อยมีเยอะแยะครับแล้ววันนี้นะครับกับรายการของเราอร่อยทุบโต๊ะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ